มาพี่น้องบวชนาคนำกันมื้อนี้ อันนี้พ่อนาคหรือพ่อนาค
อ้าวพี่น้องครับเมื่อนี้พอสมทวินพร้อมด้วยแม่เยหาคณะเจ้าภาพเอาผู้สาวหนักกับมาอยู่ตีเมื่อเนี่ย
เออ
เค
เอาพร้อมด้วยผู้สาวหนักกับมาแล้วพี่น้องผู้ใดที่มีหมอน
มาดูมันบอกมา
นะครับมีการ์ดมีซองเด้อนะครับตอนนี้มาร่วมบุญกับทางคณะเจ้าภาพนะครับที่จะได้บวชลูกไส้ลานาคเติ้ลในสำหรับเมื่อนี้เอาได้รับเกียรติจากพ่อพามนนทยนันท์มาทำพิธีบายสีสู่ขวัญห่มบุญแล้วบัดนี้ก็จะได้สู่ขวัญนาคเด้อพี่น้องเด้อเอาเชิญพ่อพามกันแล้วกันครับ
เมื่อนี้เป็นมือบุญใหญ่บุญบวชนาคของลูกของพ่อใหญ่วิน
เออ
เอา
เอา
อันนี้ผู้ใดเนี่ยพ่อ
อ่า
ผู้สาวนาคค่ะ
โอ้ย
หลานไฟหลานไฟ
หลานไพ่
เออ
บอกไปนั่งบอกไม่เนี่ยพ่อ
เดี๋ยว
อันมือนี่ยามันออกมายามันป่วย
ละ
บอกลงไปนั่งข้างล่างนะมันเทิงกองเป็นบังพักขวัญโพด
อีหลามานางพี่อย่าไปนางเจ้ากองมิน
ลาละ ลุกไปนั่งข้างล่าง
นางพี่เร็ว
ข้างล่างพุ่น
ไปนั่งข้างหน้านั่งข้างหน้า
แพงจังเลยนั่งด้วยก็ไม่ได้
วาย
มันแจ้งสุดปู่
วันนี้ตั้งจิตตั้งใจทั้งพ่อนาคแม่นาค
เงา
หันหน้าไปทางพุ่นทางภาคขวัญพุ่น
หันหน้าไปทางพาขวัญ
เอาอย่างเดียวนี่
ไปนั่งติดพาขวัญลูกไป
ฮะ
นั่งติดพาขวัญ
นั่งติดพาขวัญเลยเหรอ
เออ
สินั่งได้อยู่ตี อย่าว่านั่งติดพระขวัญเถอะ
โอ้ยเบิดละผ้าขวานกู
มันติดเกินไป
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเหยียบ
มึงกดขึ้นหาพ่อเหรออีพี่
ลูกไผ่หลานไผ่
200 กว่างานชีวิตกูไม่เสี่ยงนะกับการตกไฮโดรลิกเนี่ย
นั่นน่ะนั่งฟากงานน่ะ
นั่งตรงนี้ก็ได้หรอกหน้าเข้า
นั่งใกล้ๆงาก็ได้
เออเออ
พนมมือเด้อผู้เป็นนาคผู้เป็นพ่อผู้สาวนาคนำเด้อ
เ
โอ้ย
อย่าว่าน้ำเพิ่น
พัดบอกเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มึงหัวเห็นหยังจะได้ กูที่เห็นพิธีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอีห่านี่ดิ
ไม่เป็นตาศักดิ์สิทธิ์เลย
สีสีสิทธิภาพรบวรแว่นวิเศษอดิเลกเตโชชัยตุพมังชัยมังคลามหามงคลตกแต่งดีเลิศแล้วผ้าขวัญแก้วยกย่อมาพร้อมทั้งเสนาและอามาตย์ทั้งนักปราชญ์ผู้แลบัณฑิตทั้งแลชาวเมืองมา
ไอ้
เป็นอะไร
ไฟไหม้
มาพำพร้อมเอิ่นเอาขวัญเจ้าหน้าเจ้าจังได้พัดภาคออกจากของเคหาจังได้ลาบิดาออกไปบวชสร้างผนวดในพระศาสนาขวัญขาไก่มาลีลาลาลีลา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 
สมกสมก นี่ยังอีก เต้นให้ยังบาดนี่
มันเป็นคำขวัญสูนาค
เอา
เต้นให้ยังเต้นให้ยัง
ก็ได้ยินพ่อพามบอก
บาดจังไหน
ผู้สาวนาคให้เต้นลีลาดลีลาด
โอ้
ลีลาลีลา
ย ความสู้ขวัญเพลินขวัญ
ลีลา
เหรอ
แขนลีลา
ลีลาแม่
เอานึกว่าบอกให้เต้น
ขวัญแขนไก่มาลีลาลาลีลายขวัญแขนขวาแขนซ้ายให้มาตุ่มมาห
สร้างหลานเถอะ
งว่ามาเยอะขวัญเอ้
มา
ย
เด้อขวัญเอ้ย อ้าววันนี้มาแห่นาคไปบวชน้ำกันพี่น้องของย่ามาพร้อมแล้วเอาไป เฮ้ยยะเฮ้ยยะ โอ้ยไปหอดเกียรตินาคไปเลยเอามาเกียรตินาคเอาพี่น้องครับเอาเกียรตินาคเด้อ วันนี้พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพเอา
เสียงกองยาวละดังตุ้มเปิดเปิงตุ้มเปิดเปิงละตุ้มเปิดตุ้มเปิงเสียงเขาแห่ขบวนชวนลื่นเลิง ตุ้มเปิดเปิงละเทิงฟอนเทิง ยาว คนสีฮอดคงเป็นบางอ่อนยางออกหน้าเป็นบุญคักเดือลาในนามว่าที่เจ้าสาวแม่ถือผ้าไตรเดินนำขบวนกองยาวพี่น้องงูเฮาห้องเอิ้นขวัญฟังนาก่อนละพี่น้องงูเฮาห้องเอิ้นขวัญฟังนาก่อนละ
ขอบคุณพี่น้องที่มาโฮมบุญเกียรตินาคสุขคนเด้อ พี่น้องด้านหน้าเวทีขอบคุณหลายๆครับ อายกมือสูงสูง
ไอ้บวชเป็นพระอย่าได้ห่วงหาเด้อแฟนขอบวชทดแทนคุณบิดามารดา3 เดือนเด้อนางให้คอยทางไอ้สิกลับมา
กอดหมอนตั้งหน้าแทนไอไปก่อนคนดีกอดหมอนตั้งหน้าแทนไอไปก่อนคนดี
อายอยากขอกล่าวเว้าฟังเด้อสานาที่สั่งอยากมานั่งไก่ไก่ฟังความอายเสสังความ หากไอ้ไปโยกำเอาปะทำเป็นที่เพิงให้บนถึงแก่เจ้าหากพาเข้ามาส่งทาง เรื่องของสองเฮานั้นจังคืดอ่านมือกินดองให้เจ้าของของชาย ออกพรรษา จังมา เว้า
ระเบียบวาทะศิลป์พาพี่น้องมาเบิ่งประเพณีการแห่นาคโหดครับของพี่น้องชาวบ้านโนนสะเหลาอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นประเพณีโด่งดังไปทั่วโลกเอาจับดีๆนะนาคหน่อยเด้อ เตรียมตัว บุญแห่นาคโหดได้แล้วก็ต้องมีหมอลำมาเสพมางานพี่น้องครับ ปีนี้คณะเจ้าภาพได้ติดต่อว่าจ้างระเบียบวาทะศิลป์เป็นมหรสพฉลองสม